สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็มารีวิวงานเพื่อนๆหน่อย ไม่ได้รีวิวหลายวันเลยนะครับ2 วันแล้ว อันนี้ก็ ของวัน2 วันนะ2 วันที่เสร็จนะครับตัวนี้ก็ เป็นลูกค้าส่งมานะครับ เขาเรียกว่า ต่อแขนนะครับเนี่ยต่อแขนข้างคลัตช์นะครับแขนข้างคลัตช์ขาดนะครับแล้วก็เบ้าแข้ง หลวมด้วยนะครับสะบัดด้วยนะครับอันนี้ก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อัดเข้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองหมุนดูนะครับ เช็คศูนย์ก่อนส่งสักหน่อยนะครับเนี่ยครับ แต่จริงๆผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็นิ่งนะครับแน่นเนียนนะครับเบ้าแข็งตีให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับก็ส่งกลับได้นะครับ ตัวนี้ก็ กึ่งเฟืองบูทนะครับทำเวทต่อปลายเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ของช่างนะครับส่งมาทำประจำเลยนะครับ28 24ขออภัย32 28นะครับ64นะครับนี่ครับ ก็ใช้งานทนทานนานปีครับใช้จนลืมผมไปเลยแล้วครับเนี่ยครับถ้าเอาไปประกอบดีนะครับวาล์วไม่ชนนะใช้ไปเถอะปีขึ้นทั้งนั้นนะครับฝาที่นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ ส่งมานะครับหลอดหลวมหลอดพังนะครับบ่าหลุดระเบิดนะครับแบบนี้ก็ซ่อมได้นะครับนี่ครับหลวมแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ อันนี้ก็ส่งมาทำฝานะครับพร้อมปาดหลบหัวลูกสูบนะครับ อันนี้ก็ยังโหดนะครับส่งมาที3ตัวนะครับอาทิตย์เดียวเสร็จนะครับยืดย้ายครอบโตสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ข้อเหวี่ยงซิ่งนะครับ แล้วก็ทำลูกปืนประคองนะครับการขาดข้างซ้ายนะครับก็ส่งมาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงสร้างนะครับอันนี้รีวิวยาวๆเลยนะครับข้อเหวี่ยงสร้างต่อปลายได้นะครับนี่ครับ จะเอาแบบเซาะร่องเหมือนเดิมหรือไม่เซาะก็ได้สั่งมานะครับทำได้หมดเลยนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นฝาของลูกค้าส่งวาล์วส่งบาร์ส่งหลอดมานะครับให้ทำใส่ให้ก็จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ต่อปลายนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ซื้อเฟือง1ตัวนะครับก็จัดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ฝา ปาดบ่าวาล์วเจียวบ่าวาล์วเปลี่ยนวาล์วตัดท้ายวาล์วนะครับอันนี้ก็ข้อเหวี่ยงซิ่งนะครับ2ตัว นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปรีวิว ทางนี้บ้างนะครับ อันนี้เป็นชุดบังลมนะครับ ชุดบังลมนะครับนี่66ชัก5ดันโลนะครับไฟเลี้ยวบังลมนะครับจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ ครอบโตให้ด้วยนะรถเดินยาวนะครับไหลปลายนะครับเดี๋ยวมีหัวฉีดมีประเก็นแคมให้ครบเลยนะครับพร้อมที่จะส่งนะครับ นี่ก็เสร็จนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสักประมาณ20ชุดเบาๆก่อนนะครับ2วันนะครับจริงๆได้30ชุดนะครับแต่ว่าคนงานมันหยุดไป1คนนะครับ ก็ ลุยเดี่ยวเลยนะครับอันนี้ก็คือที่มาใหม่วันนี้นะครับเตรียมจะเอาเข้าแล้วนะครับ เกือบ30ชุดนะครับมาใหม่วันนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะ เปิดรับนะครับหยุดเคลียร์งานไป 3-4 วัน นะครับนี้ก็เรียงคิวเลยนะครับรอรอ รอนะครับนี่เดี๋ยวจะวนมาอย่างนี้เลยปลื้ดมานะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับจดไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ พอสนใจครับส่งมาได้เลยนะครับเครื่อง4วาล์วส่งมาทำ2ตัวนะครับเครื่อง4วาล์วอ่ะเดี๋ยวดูก่อน เครื่อง4วาล์วนะครับแล้วก็รับประกอบนะครับรับประกอบให้ไล่ให้นะครับจะเอา G เท่าไหร่ก็บอกมานะครับเดี๋ยวผมก็ ยกขึ้นโครงรถแข่งผมให้นะครับนี่ครับ135โลนะครับนี่ น้ำหนักทั่วไปเลยนะครับเป็นสภาพโครงตลอไว้รองเครื่องให้พวกคุณโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยว จัดให้นะครับตามคิวเลยนะครับอันนี้ก็ ช่วงล่างซิ่งนะครับนี่ ช่วงล่างซิ่ง53เก่าๆแบบนี้ก็มาทำได้นะครับ 140G บวกทุกคันนะครับ53ไม่ชักนะครับ สเต็ปขับเล่น นะครับก็สนใจส่งมาได้นะครับจบการรีวิวเท่านี้นะครับก็เดี๋ยว ไปทำอะไรให้ลูกค้าต่อแล้วครับยังค้างอยู่อีกหลายชุดเลยนะครับ ค้างเยอะมากเลยนะครับ แข้งก็เหลืออีกประมาณ6คู่นะครับ นี่ครับ พอกดามกันยกนะครับ สนใจส่งมาทำได้นะครับนี่ครับดามกันยกนะครับ อันนี้ลวดเชื่อมไม่ต้องกลัวนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลวดเชื่อมหมดลูกค้าตกใจนะครับกลัวรอนานนี่ครับ นี่ก็จัดหล่อไว้แล้ว20โลสนใจสั่งได้นะครับลวดเชื่อมอลูมิเนียมนะครับใช้แก๊สเชื่อม นะครับใช้แก๊สเชื่อมนะครับใช้แก๊สหุงต้มที่บ้านนะครับที่เอาไปต้มมาม่ากินนะครับกับลมออกซิเจนนะครับที่คนแก่ใช้อ่ะถังละ120 บาทนะครับเวลาไปเปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อถังจริงๆก็ตก 4-5 พันเหมือนกันนะครับเราเอาแต่ลมมันนะครับอย่าไปคิดค่าถังมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราคืนถังเราก็คืนค่ามัดจำให้เรานะครับนี่ครับรถเชื่อมเตรียมไว้แล้วครับส่งมาได้ครับ นี่ก็พอกแข้งได้ประมาณเกือบ50ตัวนะครับลวดเชื่อมเนี่ยนะครับ หนักมากนะครับหนักมากใช้วัสดุนะครับแข้งเครื่องยนต์อย่างดีนะครับหล่อนะครับพวกเสื้อเกียร์รถเก๋ง นะครับของรถดีๆทั้งนั้นแหละนะครับเอามาหล่อนะครับก็อันนี้นะครับใช้ไปแล้ว5โลนะครับ ก็ พอกบ้างทิ้งบ้างนะครับ กัดทิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็สนใจนะครับส่งมาได้เลยนะครับอะไหล่ทุกชิ้นนะครับก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ